ครับวันนี้นะจิวจะมาแนะนำอาหารจิวเล็กนะครับ อาหารจิวเล็กของเราทำจากความตั้งใจและใส่ใจทุกขั้นตอนในการผลิตนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบที่เป็นธัญพืชออร์แกนิก 100% นะครับ ซึ่งได้แก่มันสำปะหลังรำข้าว เมล็ดข้าวโพด กากถั่วเหลือง กากปาล์ม กากน้ำตาล แร่ธาตุ และพรีมิก และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เนื่องจากตัวผมเองก็เป็นคนเลี้ยงงัว จึงอยากผลิตอาหารที่ดีต่อสุขภาพงัวนะครับ ครับอาหารงัวจิวเล็กของเรามีทั้งหมด 3 สูตรนะครับ สูตรแรกเป็นโปรตีน 14 นะครับ เหมาะสำหรับงัวขุนเพศผู้ช่วยเพิ่มอัตราแลกเนื้อและการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สูตรถัดมาเป็นโปรตีน 18 นะครับ เหมาะสำหรับงัวสาวที่เตรียมตัวทำท้องนะครับ แล้วก็งัวอุ้มท้องงัวแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกด้วยนะครับ สุดท้ายโปรตีน 21 นะครับ เหมาะสำหรับงัวอายุวัย 2 เดือนขึ้นไป และเป็นงัวที่อยู่ในกลุ่มที่กำลังเตรียมทำประกวดนะครับ อาหารงัวทั้ง 3 สูตรนี้นะครับ มีอายุในการเก็บได้ 1 เดือนหรือ 30 วัน เพราะปราศจากสารเคมีและสารกันบูดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถติดต่อไปที่เบอร์โทร 083 426 4456 หรือ Line @JLMix นะครับ ส่วนราคาโปรตีน 14 อยู่ที่ 280 บาท โปรตีน 18 อยู่ที่ 300 บาท และโปรตีน 21 อยู่ที่ 370 บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางเริ่มต้น 10 กระสอบขึ้นไปนะครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจทดลองใช้ 5 กระสอบ ทางเรามีบริการจัดส่ง คิดค่าขนส่งเพิ่มครั้งละ 100 บาท ครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนสิงหานะครับ อาหารงัวจิวเล็กช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ สั่งซื้ออาหารงัวจิวเล็ก 10 กระสอบ แถมฟรี 1 กระสอบ จัดส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผ่านช่องทางที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ จะมีพนักงานคอยบริการทุกท่านนะครับ วัวก็เปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัว เราจึงใส่ใจเรื่องอาหารที่ผลิตจากธรรมชาติและปลอดภัยกับตัววัว รวมไปถึงผู้ที่จะนำไปบริโภคต่อนะครับ ผมจึงอยากฝากอาหารงัวจิวเล็ก อาหารงัวที่ผลิตจากธัญพืชออร์แกนิก 100% ปราศจากสารเคมีและสารกันบูดไว้ให้ท่านพิจารณาด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของงัวที่ท่านรัก ขอบพระคุณครับ